นะฮะฟ้าผ่าของจริงกระหน่ำลงมารวดเดียวนับกันไม่ทันเลยว่าฝ่าผ่าลงมาทั้งหมดกี่รอบนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในนครอิสตันบูลของตุรกีนะครับหลังจากที่สภาพอากาศแปรปรวนสุดขั้วเลยโดยเฉพาะในพื้นที่ฝั่งตะวันตกแล้วก็ตะวันตกเฉียงเหนือเหนือนครอิสตันบูลฟ้าผ่ากระหน่ำลงมาแต่ว่าพอเหนือขึ้นไปอีกเจอหิมะถล่ม
สวัสดีพี่น้องครับ ของง่ายเด้อกินของง่ายนำกันพี่น้อง ขอบคุณแม่บ้าน กินง่ายเด้อ เรากินง่าย ไม่ยังเอาตัวจอว่าเนี่ยเอา เอากินง่ายเด้อ
หนักสุดในรอบเจ็ดสิบสองปีครับ
กินง่ายเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณแม่บ้าน
นี่ภาพจากอาคารที่อยู่บริเวณนี้บันทึกเอาไว้ได้
แม่บ้านเฮ็ดให้กินแต่เช้าเลยมื้อนี้
แสงมักจะมาก่อนเสียง
โอ้ใช่
เออพอมันฟาดลงมาเป็นลำแสงนะคุณผู้ชมนับกันไม่ทันเลยนะฮะเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงลงมา
ซุปปลาหมึกไหมพี่น้อง
เนี่ยเอาแค่ประเมินจากสายตามีอย่างน้อยๆ สิบถึงยี่สิบเส้นที่ฟาดลงมาจุดนี้เหนือบริเวณท้องฟ้าของนครอิสตันบูลก็อยู่ฝั่งตะวันตกของตุรกีนะครับคุณผู้ชมตามรายงานของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของตุรกีเนี่ยบอกว่าสภาพอากาศแปรปรวนแล้วก็มีความสุดขั้วรุนแรงแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็พยากรณ์ว่าจะครอบคลุมพื้นที่ตลอดทั้งฝั่งตะวันตกของตุรกีนะครับยาวไปจนถึงวันที่
กับผัดปลาหมึก หิวของมื้อคืนเนี่ย นอนก็บ่หลับ หิวของตั้งแต่ หกทุ่ม แม่บ้านได้เฮ็ดให้กินแต่เช้าเลย
ยี่สิบสองมกราคมนี้วันนี้ยี่สิบเอ็ด
ลุกมาหนึ่งเขาได้ตีห้า
แล้วเนาะเนี่ยภาพนี้บันทึกได้เมื่อช่วงคืนวานก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ
ซุปปลาหมึก
ครับเบื้องต้นเนี่ยมีการประกาศเตือนภัยฝนฟ้าคะนองระดับสีส้มซึ่งเป็นระดับรองสูงสุดด้วยให้ประชาชนเนี่ยเฝ้าระวังอาจจะเจอน้ำท่วมฉับพลันได้แต่ไม่น่าเชื่อในพื้นที่ประเทศเดียวกันฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองแต่ตะวันตกเฉียงเหนือเจอหิมะถล่มฮะนี่เป็นนาทีที่หิมะที่มันตกลงมาสะสมบริเวณหลังคาของอาคารมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งถล่มทับนักศึกษาสองคนเกือบจะจมกองหิมะไปแล้วตะเกียกตะกายออกมาคนที่บันทึกคลิปไว้ตะโกนถามเป็นไรไหม
แซ่บก็ ซุปเห็ดกระด้างเนาะ ลองดูกินลองมึงเด้อ ปลาหมึกแห้งนี่ก็ อืม อันนี้ก็ ทอดปลาหมึก กินข้าวเหนียว ของผู้ผู้
เออเขาก็บอกโอเคดีรีบออกมาจุดนั้นโดยเร็วเลยคือเป็นหิมะถล่มเนี่ยมันสะสมจากหลังคาแล้วแล้วพอสะสมก็เยอะมันแบกต่อไปไม่ไหวไงพอมัน
ผู้ลางคนบางหูจักอยู่เตะ
ค่ะ
เคลื่อนปุ๊บมันก็ถล่มบึ้มลงมาแบบนี้นะครับเช่นเดียวกันคุณผู้ชมตามรายงานบอกว่าในพื้นที่ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของตุรกีเนี่ยหิมะถล่มลงมาตกหนักสุดในรอบ
กินข้าวแซ่บนอนหลับกับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง จิตใจก็ ดีนำ
เจ็ดสิบสอง ปีทำให้อุณหภูมิเนี่ยดิ่งติดลบนะครับ
ทางเที่ยวบ่จำเป็นต้องมีเงินหลายหรอก
อุณหภูมิดิ่งติดลบพร้อมกับหิมะที่ตกลงมาสามวันสามคืนติดต่อกัน
ว่าแต่กินแซ่บนอนหลับ กับจิตใจดี ก็ยืนเท่านั้นล่ะคนเนาะ
ส่งผลให้สัตว์ป่าที่อยู่กลางแจ้งยืนแข็งตายในท่าเดิมแบบนี้
อ่ะทำไมล่ะเนาะ ครับ